วันนี้จะมาทำเมนูมะข้อกินมะข้อกันนะคะทุกท่าน พ่อใหญ่ มีเสียงนะคะทุกท่าน พ่อใหญ่
อืม
มาออกมา
ใช่ดีเหรอ
อะไรคือมันจะดีเนาะ
อุตส่าห์บ่อยากเปิดตัว
แล้วเป็นอย่างคือมานั่งหันลงหันหลังให้นี้ ฮะ
นี่แหละดีแล้ว
โอ้ยหันหน้ามากินมะข้อนี่
อืม
<laughs> มีพิรุธมีพิรุธนะ หันมาหันมา หันมาดูเป็นจังไดนิสัยบ่ดี มือเปื้อน ปิดบงปิดบังอีหยัง
<laughs> ว่าได้ปิดบังอีหยัง ช่วงนี้ทำงานหนักไม่ค่อยได้หลับได้นอน <coughs> ทุกท่านเบิ่งมาข้อ <laughs> พอไม่ได้ให้มาบูลลี่ อันนี้คือเปลือกเด้อครับเปลือกมะข้อแล้วก็นี่เราแกะมานะใส่น้ำปลาคุณปุ้ยเขาใส่น้ำปลาเมื่อกี้
<laughs>
น้ำปลาแล้วก็พริกป่น พริกป่นแล้วก็แป้งนัว ไปพ่อ เจ้าสิใส่ปลาแดกพร้อมบ่ ขอชิมหน่อย ขอชิม
โอ้ย
โอ้โห
อุ้ย ตาจะสวด
โอ้โห
เป็นจังได
เด็ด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  เจ้ากลืนเม็ดไหมหรือว่าจะเอาเม็ดออกนะ
มันก็แล้วแต่ช่วงบางโอกาส <laughs>
ทุกท่านเบิ่ง ว้ายพอแล้ว เร็วเร็วเร็วรีบกินรีบเลยอายคนเขา
อายทำไมคนเยอะแยะ
ไม่ต้องใส่หรอกปลาแดก น้ำตาลก็ไม่ต้องใส่ กินอันนี้แล้ว
เค็มปี
อยากจะมักหวานบ่ ใส่น้ำตาลสักหน่อย
เดี๋ยวล้างมือแป๊บนะคะ
เดี๋ยวเด้อ ใส่น้ำตาลก็ได้ อย่าใส่เยอะนะพยายามบ่อยากกินหวานอยู่ กินมาข้อเด้อจ้า ตู้เพลงบ่จ้า คอยถ่ายคลิปออก YouTube ได้นี่เจ้าอยากออกน้ำคอยอยู่บ่
สวัสดีค่ะ ชวนพ้น
เจ้าเปิดเจ้าได้เงินแม่นบ่ โอ้คนเปิดตู้ครับ มันต้องเปิดแม่นบ่ตามพิธีการ
จ้า
เอาลองเบิ่งสาธิตเนาะฟังเสียงเนาะ
จ้า
เอา
ยายหลอดแล้วก็ซื้อค่ะ
บ่
ไม่ใช่หลอดนะ
ไลฟ์ไปไหนครับนี่
ตัวนี้มาเป็นเดือนค่ะ เดือนละ890ผู้หน่อยใจหน่อยไม่หลายใจหลายค่ะ
เดือนละ800
90 บาท
จักเดือน
ตัวนี้ว่าค่ะ ซียูที่10 งวดค่ะ
10 งวดโอ้
แพง
ได้เลย พิเศษแกงเสือเขียว แกงเสือดำน้ำหน่อ
คือ หมดกัน คลิปกินมาคอคอย จะยังเอ้ย หมูวะ มาฮะทุกท่าน เธอเอามาคอ หมดสภาพเอาบุญรถเสีย ฮะ เอาบุญรถ เนาะ เต็มเต็มเลยแล้ว เต็มเต็ม โอ้ย ฮะ ก็ไปเองบ่นะ
ทำงานหนัก รถเลยมา
ตรงนี้ คือคืนเนาะ
ก็คืนมีรถมาอีกแล้วนะคะ
โอเคอร่อยแซ่บคลิปนี้ <laughs> สวัสดีครับบ๊ายบาย เอาเธอมาชิมให้ ท่านผู้ชมได้ดูหน่อย เอาเบิร์ดเลยนี่ใกล้เบิร์ดเลยนี่
โอเคโอเค มา อืม
โอ้ย
เค็มปี
ไป ไป
ทั้งเค็มทั้งเปรี้ยว
เป็นคลิปที่ค่อนข้าง อาจจะหลายเรื่องหลายราวหน่อย เป็นไง เหลือแค่นี้นะ เอาสดดิ
ปะอด อืม
เป็นไง เผ็ดไหม
เปรี้ยว
<laughs> เอาอีก
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดได้ไงเอาให้หมด พูดก็ไม่ชับแล้ว
<laughs> มาเต็มปาก
ตักเต็มช้อน จะไม่กินเม็ดข่อยกลืนข่อย
หลายหลายเม็ดหลาย
ทีเดียวเลย
หวานตา
สดชื่นไหม อีก3 เม็ด มาตักให้ค่อย มาท่านผู้ชมกินกัน
ฮะ
โอเคบ๊ายบาย